มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยูทูบเบอร์สาวคนดังควงหวานใจ ทุ่ม 600,000 ปรับปรุงโรงเรียนให้กับน้องๆบนดอย เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เป็นที่น่าชื่นชมอย่างมากนะคะ หลังจากที่ยูทูบเบอร์สาวเอวา ควงหวานใจหนุ่มยูทูบเบอร์เน็ต พร้อมด้วยทีมงานไปช่วยกันปรับปรุงโรงเรียนให้กับเด็กๆที่โรงเรียนบ้านปางฝาง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ โดยเอวาได้ลงคลิปผ่านทาง IG ส่วนตัวนะคะ พร้อมกับระบุข้อความว่าก่อนอื่นเอวาต้องขอเกริ่นเหตุผลที่เอวาเลือกที่นี่ก่อน หลายๆคนที่ดูคลิปอาจจะเห็นแล้วว่าที่นี่ค่อนข้างที่จะลำบากมากๆ โรงเรียนบ้านปางฝางนั้นอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ 160 กิโลเมตร ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆ ตั้งแต่ขึ้นลงนั้นเอวาแล้วก็ทีมงานเราเองไม่สามารถใช้รถตู้ขับขึ้นไปได้นะคะ ต้องนั่งบนรถโฟร์วีลเท่านั้นค่ะ อีกทั้งตลอดข้างทางยังเต็มไปด้วยไม้ไผ่ถนนขรุขระ ใช้เวลาเดินทางค่อนข้างนาน เอวาเชื่อว่านี่อาจจะเป็นอีกเหตุผลที่ทำให้ทางโรงเรียนไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือเลย ทันทีที่เอวาถึงสิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือป้ายโรงเรียนแล้วก็ธงชาติที่เก่าและขาดผุพัง เมื่อพวกเราได้สำรวจรอบๆโรงเรียนก็พบสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือ ภายในโรงเรียนนั้นไม่มีห้องน้ำไม่มีแม้กระทั่งชักโครก แล้วน้องๆที่นี่เขาก็เข้าห้องน้ำกันอย่างไรนะ เป็นหนึ่งในคำถามที่เกิดขึ้นในใจของเอวา เอวาเองได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณครูที่โรงเรียน โรงเรียนแห่งนี้เป็นโรงเรียนเล็กๆที่มีนักเรียนเพียง 50 คน และคุณครูเพียง1คนเท่านั้น แต่ทุกคนรู้ไหมคะ น้องๆหลายคนอ่านและเขียนภาษาไทยไม่ได้เลยค่ะ อีกเหตุผลที่เอวาเลือกที่นี่เพราะว่าเอวาแล้วก็ทีมงานตั้งใจที่จะแบ่งปันสิ่งดีๆแล้วก็รอยยิ้มให้กับเด็กๆบนดอย ทีมงานเองก็ได้มีโอกาสออกสำรวจพื้นที่แล้วก็พูดคุยกับชาวบ้านแถวนี้นะคะ ชาวบ้านเลยแนะนำโรงเรียนบ้านปางฝางแห่งนี้มานะคะ ต้องขอขอบคุณชาวบ้านทุกคนมากๆเลยนะคะสำหรับการปรับปรุงโรงเรียนเอวาจะปรับปรุงทั้งในส่วนของห้องเรียนให้ใหม่ให้กับน้องๆ ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ต่างๆใหม่ๆ แล้วก็ซ่อมแซมส่วนต่างๆของโรงเรียนเพื่อที่จะรองรับหน้าฝนที่กำลังจะมาถึง และทางทีมงานก็ตั้งใจจะสร้างห้องน้ำมอบให้กับน้องๆอีกด้วยค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เอวาได้ลงมือทำอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเอง ทาสีเองครั้งแรก ชาวบ้านก็น่ารัก อากาศช่วงที่เอวาไปค่อนข้างที่จะร้อน และชาวบ้านดูแลดีมาก คอยทำอาหารเตรียมน้ำให้ตลอดเลยค่ะ และวินาทีที่เอวารู้สึกดีใจมากๆ และมีความสุขที่สุดก็คือตอนที่เราเองส่งมอบโรงเรียนที่ดีแล้วก็ปรับปรุงให้กับน้องๆ ได้เห็นรอยยิ้มของคุณครู ชาวบ้านแล้วก็เด็กๆทุกคน เอวารู้สึกดีมากๆที่ได้เป็นผู้ให้ เพราะเอวาเชื่อว่าการได้ทำอะไรแบบนี้มันทำให้เราเองดูมีคุณค่า วันหนึ่งถ้าเราตายไปความสวยความงามอาจจะเลือนหาย แต่สิ่งที่ยังคงอยู่ก็คือความดี ดีใจมากค่ะที่เป็นผู้ให้ และเอวาอยากจะส่งต่อโอกาสนี้ให้กับน้องๆ และทุกคนเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ